สวัสดีครับพบกับเช้านะครับวันศุกร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะครับ ช่องพระดีพุทธคุณสูง อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะครับวันนี้มีพระสมเด็จมาแบ่งปันกันในราคาองค์ละสองร้อยบาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่งนะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ รับชมองค์ที่หนึ่งได้เลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อเก่าๆกันเลยนะครับพิมพ์ทรงสวยเนื้อหาชัดเจนนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละสองร้อยบาทนะครับจัดส่งฟรีนะครับ ด้านหลังนะครับรอสอแปดเจ็ดนะครับสองสี่ สองสี่หนึ่งสองนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่สองนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับขององค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับองค์นี้แตกลายงาสวยๆกันเลยนะครับ พิมพ์ทรงสวยเนื้อหาชัดเจนนะครับองค์ที่สามนะครับ ด้านหลังก็จะแตกลายงาประมาณนี้กันเลยนะครับขององค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามนะครับ องค์ที่สี่นะครับ พิมพ์ทรงสวยนะครับเนื้อหาชัดเจนนะครับสวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่สี่นะครับ องค์ที่ห้านะครับ ด้านหลังนะครับก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับขององค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้านะครับ ต่อไปองค์ที่หกนะครับเป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆนะครับพิมพ์ทรงสวยเนื้อหาชัดเจนนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยบิ่นนะครับสวยๆกันเลยนะครับ ด้านหลังขององค์ที่หกนะครับก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่หกนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะครับ ด้านหลังจะมีตานะครับองค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่แปดนะครับ ปิดประตูสักนิดหน่อย ด้านหลังขององค์ที่แปดนะครับ องค์ที่แปดนะครับ องค์ที่เก้านะครับ สวยๆกันเลยนะครับ พิมพ์ทรงสวยเนื้อหาชัดเจนนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละสองร้อยบาทนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ องค์ที่เก้านะครับ ด้านหลังขององค์ที่เก้านะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่เก้านะครับ องค์ที่สิบนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สิบนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ องค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระเนื้อเก่าๆกันเลยนะครับ มีความแตกลายลายงาตามผิวพระนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ เป็นพระเนื้อเก่าๆนะครับ พิมพ์ทรงสวยนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ ขององค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ปิดท้ายนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สิบสองนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดตามหมายเลขได้เลยนะครับ วันนี้มีทั้งหมด สิบสอง องค์นะครับ สิบสอง รายการนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ทางเรามีบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะครับ จัดส่งฟรีทุกรายการนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ